สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีน เป็นวันเริ่มต้นเทศกาลกินเจ ประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ถือศีลกินผักเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน เพื่อบูชาเทพเจ้าและรักษาศีล
ในส่วนของเทศกาลกินเจนะครับ อันนี้ต้องกล่าวไปว่าจริงๆแล้วมันเป็นขนบธรรมเนียมของประเพณีวัฒนธรรมของลูกหลานไทยเชื้อสายจีน ก็มีมาเนิ่นนานแล้วนะครับ อย่างที่ศาลเทพเจ้ากวนอูเองเนี่ยก็จัด มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ตก 40-50 ปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยศาลยังเป็นแรกเริ่มยังเป็นเพิงเก่าๆอยู่นะครับเทศกาลกินเจเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การกินผัก แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการถือศีลแล้วก็กินเจด้วย ทีนี้ถือศีลที่เนี่ยหมายถึงอะไร ถือศีลก็ไม่ต่างกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานี่แหละครับ เพราะว่าเชื้อสายจีนก็จะมีการนับถือ พระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน หลักง่ายๆในการถือศีลกินเจครับก็คือการถือศีล5นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ หรือว่าการลักทรัพย์ของผู้อื่น การล่วงเกินนะครับ บุคคลอันที่ไม่ใช่คู่ครองของตัวเองนะ การพูดจาส่อเสียด พูดปด พูดเท็จทั้งหลายนะครับ ในการใช้วาจาไปในทางที่ไม่เหมาะสม แล้วก็การสุราเมรัยนะครับ การดื่มหรือเสพของมึนเมาหมักดองทั้งหลายนะครับ ทีนี้กินเราได้อะไร การกินเจครับมันก็คือการที่เรามาพักจิตพักใจหรือว่าการมาถือศีลก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยได้ผ่อนคลายลงในทางหนึ่งนะแล้วก็การที่เรามาทานผักทานอะไรพวกเนี้ยครับมันก็จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นด้วย ทีนี้ ความละเอียดอ่อนมันก็จะมีหลากหลายแล้วแต่ละคลาสกันไปนะครับในเรื่องของความเคร่งหรือว่า ความเชื่อคติความเชื่อในด้านต่างๆของเทศกาลกินเจ
ความเชื่อเกี่ยวกับเทศกาลกินเจ มีหลายตำนาน แต่สำหรับเรื่องราวที่เรารู้จักกันอย่างแพร่หลาย เชื่อว่าการกินเจนั้นเริ่มต้นขึ้นในสมัยกองทัพแมนจูเข้ามาปกครองชาวจีน ทำให้กลุ่มกองกำลังทหารชาวบ้านที่ชื่อว่าหงีหัวทวง รวมตัวกันต่อต้านกองทัพแมนจู โดยแสดงออกผ่านการถือศีลงดกินเนื้อสัตว์และผักที่มีกลิ่นฉุน นุ่งขาวห่มขาว ประกอบพิธีกรรมบริกรรมคาถาตามความเชื่อ หวังว่าสามารถช่วยเสริมกำลังใจ และป้องกันปืนไฟของกองทัพแมนจูที่ยิงเข้ามาได้ แต่สุดท้ายกลุ่มกองกำลังทหารหงีหัวถวง ก็พ่ายแพ้ต่อแมนจู โดยผู้นำทั้ง 9 คนนั้นถูกจับไปประหารชีวิต ทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวจีนจึงรวมกันถือศีลกินผักในเดือนที่ 9 เป็นระยะเวลา 9 วัน เพื่อรำลึกถึงบุญคุณของกลุ่มหงีหัวถวงในอดีต ส่วนเทศกาลกินเจในประเทศไทยนั้น เป็นรูปแบบความเชื่อและประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันในกลุ่มคนเชื้อสายจีน โดยรับเอาแนวคิดจากบรรพบุรุษชาวจีน ที่อพยพและมาตั้งถิ่นฐานในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผสมผสานกับรูปแบบความเชื่อในท้องถิ่น จนกลายเป็นประเพณีเฉพาะลูกเฉพาะหลานของชาวจีนในภูมิภาคนี้ เมื่อถึงช่วงเทศกาลกินเจ ไทยมักจะจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อสืบสานประเพณี ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาร่วมงานสำหรับงานกินเจที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จัก ได้แก่ งานกินเจที่ถนนเยาวราช กรุงเทพ และงานกินเจที่จังหวัดภูเก็ต ส่วนชาวจีนแผ่นดินใหญ่ในปัจจุบันนั้น เชื่อว่าการกินเจ คือการสักการะพระพุทธเจ้า7องค์ และพระมหาโพธิสัตว์2องค์ รวมกันเป็น9พระองค์ ซึ่งชาวจีนจะเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลเฉลิมฉลองพระราชาธิราชทั้ง9คำว่าเจหรือใจในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีความหมายเดียวกับคำว่าอุโบสถ เปรียบเสมือนการถืออุโบสถศีลไม่กินเนื้อสัตว์ดำรงอยู่ในศีลธรรมทำให้ความหมายของคำว่าเจ สื่อถึงการรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ เพื่อเป็นการสักการะบูชาพระองค์เทพที่นับถือ ส่วนป้ายคำว่าเจ ทั้งภาษาไทยและภาษาจีน ที่เรามักจะเห็นประดับในตามห้างร้านต่างๆ ในช่วงเทศกาลกินเจ เป็นการสื่อว่าไม่มีของคาว โดยอักษรสีแดงเป็นตัวแทนของความสิริมงคล ส่วนพื้นหลังสีเหลือง เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนานั่นเอง
การกินเจเองก็จะแบ่งออกเป็นถ้าแบ่งผู้สมัยใหม่เนี่ยก็จะออกมาเป็น หลายเลเวลเนาะ ในเลเวลหลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของมังสวิรัติซึ่งมังสวิรัติก็จะกิน ไข่ได้กินนมได้นะครับพวกโปรตีนพวกนี้แล้วก็จะไม่กินเนื้อสัตว์เจต่อมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ดื่มนมได้นะครับหรือว่ากินผักของห้าม5อย่างนะครับตามที่เราทราบกันได้แล้วก็สุดท้ายแบบเคร่งที่สุดเลยเนี่ยก็คือจะกินสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย นะครับสำหรับที่ศาลเทพเจ้ากวนอูนครปฐมเองเนี่ย ในส่วนของเราเนี่ย เราจะ ยังสามารถดื่มนมที่มาจากวัวหรือว่าผักที่เป็นของฉุนได้เพราะว่าตามคติความเชื่อแล้วครับการถือศีลกินเจของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ การเป็นการบริโภคหรือว่าการกินเนื้อสัตว์นะครับสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก รู้สึกกลัวตายรู้สึกเจ็บได้หรืออะไรได้พวกนี้ครับเพราะฉะนั้นผักเองหรือว่านมวัวเนี่ยเราไม่ได้แลกมาด้วยสิ่งนั้นนะครับในคติความเชื่อของที่นี่ก็จริงๆเราก็สามารถกินได้แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้น นะครับว่าบางคนอาจจะเคร่งมากกว่านี้ในลักษณะที่ว่าจะไม่ดื่มเลยหรือว่าจะไม่บริโภคผักที่มีกลิ่นทั้ง5ชนิดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ มากกว่ามันก็ยังดีกว่าน้อยกว่าครับต้องเกริ่นกันว่าในสำหรับเทศกาลกินเจนะครับจะเกิดขึ้นใน ถ้าตามปฏิทินจันทรคติจีนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นวันที่30ขึ้น30ค่ำเดือน8นะครับไปจบวันที่9เดือน9ของจีนนะซึ่งวันนี้เองก็ตรงกับ ขึ้น 30 ค่ำเดือน 8 หรือว่าภาษาจีนแจ้จิ๋วเนี่ยจะพูดว่าเป็นป่วยหงวยสาจับยิก ก็จะเป็นวันแรกที่ทางจีนนะครับภาษาจีนจะเรียกว่าเฉียเกหรือว่าเชิญเจ้า ซึ่งพิธีในวันนี้ครับที่ศาลเทพเจ้ากวนอูนครปฐมเองนะลูกหลานแล้วก็ลูกศิษย์จากทั่วทุกสารทิศนะครับก็จะรวมตัวกันมาเข้าพิธีเฉียเกหรือว่าพิธีเชิญเจ้านะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ จะมีอยู่ทั้งหมด 10 องค์นะครับ ในกรณีในที่นี้การที่เราเชิญนะครับก็คือองค์แรกเลยคือองค์ประธานใหญ่สุดของ งานเทศกาลกินเจนะครับก็คือองค์เต่าบ้องหงกุงเต่าบ้องหงกุงก็จะเป็นพระแม่แห่งดวงดาวนะครับในชื่อของไทยนะว่าหลายที่ก็จะรู้จักกันในนามนี้ ซึ่งท่านเป็นองค์ประธานขององค์เกี่ยวว่องหุโจ้ซึ่งองค์เกี่ยวว่องหุโจ้เองนะครับก็คือดาวนพเคราะห์ราชาทั้ง 9 เป็นพระโพธิสัตว์ 9 องค์นะครับที่เป็นประธานในงานเทศกาลกินเจ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเองเนี่ยเราก็จะเรียกว่า 9 องค์นี้นะครับก็จะมีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู แล้วก็พระเกศ นะครับ ก็ถ้าทางจีนเองเนี่ย ในตัวของพระอาทิตย์นะครับเราก็เรียกว่าไทเอียงแชกุงเนาะถ้าตัวพระจันทร์ก็คือไทอิมแชกุงหรือไทอิมเนี้ย นะครับก็จะมีดาวพระอังคารหรือหวยแชกุงพระพุธคือ จุ้ยแชกุงนะครับดาวพฤหัสบดีก็องค์บักแชกุงนะดาวพระศุกร์คือกิมแชกุง ดาวพระเสาร์คือโทแชกุงนะพระราหูคือล่อเกาแชกุง และพระเกศคือโกยโต้แชกุงครับก็จะมีทั้ง 9 องค์ บวกกับองค์ประธานองค์ใหญ่สุดก็องค์เต่าบ้องหัวกุงอีก1องค์เป็น 10 องค์นะครับ แล้วก็ต่อมาในพิธีในวันนี้ครับทางศาลเทพเจ้ากวนอูเองเนี่ยก็ จะทำการตั้งเป๋าอุ่งเต็งภาษาจีนเนาะภาษาไทยก็คือตะเกียงเสริมดวง นะครับซึ่งองค์ประธานที่เชิญมาในวันนี้ก็คือในปีนี้ก็จะเป็นองค์หนำซิ่งแชกุงและปักเต้าแชกุงนะครับเป็นเทพเจ้าดาวเหนือและเทพเจ้าดาวใต้ ซึ่งท่านทั้งสองพระองค์ก็จะดูแลเรื่องของบัญชีอายุขัยแล้วก็บัญชีการเวียนว่ายตายเกิด นะครับซึ่งแต่ละปีก็อาจจะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีนั้นองค์ไหนจะเสด็จลงมาเป็นองค์ประธานที่มาดูแลคุ้มครองดวงชะตาของลูกหลานทุกท่านที่มาฝากแล้วก็มาทำการเสริมดวงที่ศาลเทพเจ้ากวนอูนครปฐมแห่งนี้นะครับ ก็ตะเกียงนี้จะตั้งไว้ทั้งหมด 8 วัน นะจนถึง ภาษาจีนก็จะเรียกว่ากิวหน่วย ชิวเชกนะครับก็จะเป็นวันที่ทางศาลเนี่ยจะมีการนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลและเครื่องไทยธรรมครับ ซึ่งเทศกาลกินเจเอง 10 วันตามคติความเชื่อแล้วเราก็จะมีพิธีต่างๆนะครับตลอดทั้ง 10 วันอย่างวันแรกวันนี้ก็จะมีการเชิญองค์กิวว่องฮูโจ้มาเป็นองค์ประธานเนาะ ตั้งตะเกียงเสริมดวง หลังจากนั้นในทุกๆคืนก็จะมีพิธีเวียนธูปนะครับในช่วงหัวค่ำก็เป็นการเสริมสิริมงคลเสริมดวงให้กับลูกศิษย์ที่มาไหว้ นะครับพอตกวันที่ 6 เดือน 9 จีนนะครับก็จะมีพิธีปังแซหรือว่าพิธีปลดปล่อยชีวิตสัตว์ วันที่ 7 เดือน 9 จีนก็จะเป็น ถวายภัตตาหารเพลนะครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พอตกวันที่ 8 ค่ำนะครับเดือน 9 จีนก็จะมีพิธีปังจุยเตงหรือว่าพิธีลอยกระทงเจ นะครับแล้ววันสุดท้ายก็จะเป็นวันที่ 9 เดือน 9 ก็จะมีการไหว้ดวงวิญญาณไร้ญาติ นะครับหรือว่าวิญญาณบรรพบุรุษของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพิธีเกาเผาหรือว่าพิธีส่งเครื่องสักการะบรรณาการแด่องค์เทพเจ้าขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วก็ส่งองค์เทพเจ้ากลับสู่สวงสวรรค์ก็จะเป็นอันจบเทศกาลกินเจครับ
เทศกาลกินเจเป็นประเพณีที่งดงามและทรงคุณค่าของชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนร่วมกันทำความดีและรักษาศีลบูชาเทพเจ้า เทศกาลกินเจปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข และได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต